ครับสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาชมนะครับการดึงรถแทรกเตอร์นะครับ อาจจะ ถูกวิธีหรือว่าไม่ถูกวิธีก็ต้องดูเอานะครับเดี๋ยวผมจะดูนะ ตอนนี้ก็เป็น7618นะครับ ติดอยู่ เดี๋ยวพาไปชมนะ ต้องใส่ฝั่งนี้ไหม ข้างเวท โอ้ ติด ลึกเลยนะครับ ลากออฟเซ็ตอยู่ จะลากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าดินค่อนข้าง น่วมนะครับ จุดลากก็มี ข้างหน้าตัวนี้นะครับ ส่วนมากเขาจะใส่ฝั่งนี้เพราะว่า มันเป็นคานรถไง เป็น คานรถ ตรงนี้อันตราย ใส่ เดี๋ยวการดึงก็ เราจะใช้หน้าดึงนะครับ จัดมุมกล้องก่อน คันใหญ่ก็จะเป็นใช้เกียร์เต่าอะครับ แต่ตอนนี้เราอีกคันหนึ่งต้องเฉียงออกมาครับเพราะว่าดินค่อนข้างแฉะนะครับ หลังเราก็ไม่มีถ่วงด้วย Power Hero ครับ สบายๆครับ ถ้าเรารู้จังหวะแล้ว ประมาณนี้ครับ เท่ๆครับ